เรื่องนี้มาจากเพจ Untold History อาเซียนครับ เอาข้อมูลจากหนังสือมวยไทยโบราณ The Martial Art of Kings โดย Marco de Cesaris เพจนี้ได้โพสต์ไว้ครับว่า เขาเป็นนักมวยไทยมาตั้งแต่ปี 1978 เขาอุทิศชีวิตส่วนใหญ่ให้กับการศึกษาประเพณีศิลปะการต่อสู้ของประเทศไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาเป็นนักมวย ผู้ตัดสิน และโปรโมเตอร์ เขาเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยมืออาชีพมาตั้งแต่ปี 1989 และเขาเป็นโค้ชให้กับแชมป์มวยไทยโลก 8 สมัย อินเตอร์คอนติเนนทัล 2 สมัย และแชมป์ยุโรป 3 สมัย และเพจนี้ก็ได้แนบภาพจากหนังสือมวยไทยโบราณ The Martial Art of Kings โดย Marco de Cesaris นี่แหละครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเนื้อหาคร่าวๆกัน แล้วคุณผู้ชมลองมาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าหนังสือเล่มเนี้ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า เตรียมนิ้วรอคอมเมนต์กันได้เลยครับ โดยหนังสือนี้มีเนื้อหาคร่าวๆประมาณว่า พระสังฆราชองค์แรกของมวยโคราชคือพระเฮนสมาหาร พระเฮนสมาหารคือใครอันนี้ผมหาแล้วหาอีกก็ไม่เจอ หรือว่าอาจจะขาดตกบกพร่องยังไง ถ้าคุณผู้ชมรู้จักก็ช่วยกันบอกทีนะครับว่าเขาเป็นใคร เพราะเราหาไม่เจอจริงๆครับ เขาเขียนต่ออีกว่า ซึ่งเรื่องราวย้อนกลับไปถึงประเพณีบรรพบุรุษของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว่ากันว่าแหล่งที่มาของสไตล์ของเขามาจากเทคนิคการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นในเขมรโบราณ ตามการศึกษาของเรา ซึ่งตรงนี้ก็มีคนมาแซวกันว่า อันเนี้ยคือศึกษาจริงๆแล้วใช่ไหม และหนังสือนี้ครับเขียนต่ออีกว่าต้นกำเนิดของมวยโคราชจะเป็นศิลปะการต่อสู้ในตำนานของนครวัด ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงโบราณของจักรวรรดิเขมร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีอิทธิพลต่อชาวเมืองโคราชเป็นอย่างมาก มวยไทยโบราณ การต่อสู้แบบไทยโบราณ เป็นศิลปะการต่อสู้หลักที่เพิ่งพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2472 มาเป็นกีฬาการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และเป็นที่รู้จักกันในชื่อมวยไทย แน่นอนว่าเราสามารถพูดถึงอิทธิพลทางเทคนิค และวัฒนธรรมที่มีความสำคัญบางประการในวิธีการจริงในการเข้าถึงสงคราม ยุทธวิธี และยุทธศาสตร์ทางทหาร และผลลัพธ์ที่ตามมาคือ การใช้มือเปล่าหรือการสู้รบด้วยอาวุธ วัฒนธรรมอินเดียโบราณมีอิทธิพลอย่างมากต่อวิถีชีวิตไทย ศิลปะการต่อสู้ของอินเดียยังทำหน้าที่เป็นแบบอย่างของเทคนิคมวย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ผ่านวัฒนธรรมอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่น ชาวมอญและเหนือสิ่งอื่นใดคือชาวเขมร นักประวัติศาสตร์ศิลปะการต่อสู้ตะวันออกยังคงถกเถียงกันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเพณีนักรบสยามกับเทคนิคการต่อสู้แบบเขมรเรียกว่ามวยเขมรโดยคนไทย ว่าตามทฤษฎีหนึ่งจะก่อให้เกิดต้นกำเนิดของมวยโบราณตามความจริงแล้ว ตามคำกล่าวของบางคน ประดันเสรีหรือในทางทหารที่เรียกว่าโบกตอ ซึ่งพัฒนาขึ้นในเขมรโบราณตั้งแต่ศตวรรษที่ 10 เป็นต้นไป และการมีอยู่ของมันแสดงให้เห็นในหลักฐานที่ยังคงมองเห็นได้ณนครวัด อันนี้ก็คงจะหมายถึงกำแพงอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ และเขาก็เขียนต่ออีกว่านครวัดซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรพรรดิทางประวัติศาสตร์นำเข้ามาในสยาม ในที่นี้เทคนิคเหล่านี้จะได้รับการประมวลผลและขยายความจนกลายเป็นพื้นฐานทางเทคนิคของมวยโบราณ ตรงนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์กันแล้วนะครับ เขาเขียนต่อว่าชื่อของกษัตริย์และนักรบสยามหลายพระองค์ มีความเชื่อมโยงกับประเพณีมวยโบราณ ซึ่งเป็นมรดกที่เป็นรูปธรรมของคนไทยมานานหลายศตวรรษ สมเด็จพระนเรศวรหรือองค์ดำถูกจับเป็นตัวประกันโดยชาวพม่าเมื่อพระชนมายุ 9 ชันษา เขาเรียนรู้จากศัตรูของเขาถึงเทคนิคการต่อสู้ที่ได้รับมาจากสมัยที่มีนักรบของอาณาจักรเขมรถูกจับไป และพระองค์สามารถใช้การต่อสู้นี้กับผู้คุมเรือนจำได้ เมื่อได้รับการปล่อยตัวก็ได้ต่อสู้แบบตัวต่อตัวในการต่อสู้ที่แตกต่างกันถึง 27 ครั้งและรอดชีวิตมาได้ เมื่อวันที่ 25 มกราคม พศ 2135 ระหว่างการรบครั้งสุดท้ายของการรุกรานประเทศครั้งที่ 5 ของพม่า สมเด็จพระนเรศวรซึ่งอยู่บนหลังช้าง ทอดพระเนตร และทรงสามารถจำกษัตริย์แห่งพม่าได้ ตั้งแต่วัยเยาว์ที่ถูกคุมขัง พระองค์ปลิดชีพกษัตริย์แห่งพม่าด้วยหอกง้าวได้สำเร็จ ตั้งแต่นั้นมาวันนี้ก็ได้กำหนดให้เป็นวันกองทัพไทย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับคุณผู้ชมก็ลองมาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าหนังสือเล่มนี้สรุปแล้วน่าเชื่อถือหรือเปล่า หรือไม่ต้องวิเคราะห์ก็ได้ครับ แค่คุณผู้ชมลองบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็พอครับ